เอาเริ่มที่ LINE ที วีก่อนครับ
ความ
ความสำเร็จกับภาคแรกครับเป็นไงฮะ
จริงๆก็ดีใจมากอะค่ะ มีคนติดตามมาทุกอาทิตย์เลยรอดู แล้วก็ได้ติดเทรนด์อันดับ ไม่ใช่แค่เฉพาะในไทยค่ะ แต่ว่าระดับโลกด้วยค่ะ ก็ถือว่าดีใจมากๆอะค่ะ
พี่บอสในฐานะ
เป็นไงวะบ้านไม่โดนเผา
ไม่โดนไม่โดนเผาบ้านแล้วค่ะ
ไม่โดนเผาบ้านแล้วดีใจมาก
ที่กลับมาเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับก็ดีใจมากๆเลยเพราะว่า เหมือนเราก็ติดตามใน Twitter หรือใน Facebook อะไรเงี้ยนะครับ ก็เห็น feedback ของแฟนๆดูกันมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็หวังว่าตอนจบจะจบยังไงอะไรเงี้ยเราก็รอดูว่า feedback จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ดีใจมากไม่โดนเผาแล้วครับ
อย่างไรคนคาดคาดหวังว่าจะมีตอนจบหลายแบบที่เราทำไว้หรือว่ามีแบบเดียว
จริง ๆ ตั้งใจจบแบบเดียว แล้วก็มันมาตั้งแต่ในบทอยู่แล้วครับอืมว่าจะต้องจบที่เป็นแฟนกันแล้วก็มีพระอาทิตย์ตกดินซึ่งตอนถ่ายทำก็ไปลุ้นกันว่าจะมีพระอาทิตย์จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่ามีมีครับมีก็โอเค
ตอนแรกกดดันไหมคะการที่แบบจับคู่นี้มารวมตัวกันแล้วแบบ
กดกดดันกดดันครับเพราะว่าจริง ๆ แล้วแฟนๆแล้วก็รวมถึงตัวบอสเองที่ทำเรื่องนี้ก็เพราะว่าจริงๆอยากทำกับน้อง แล้วก็สานต่อจากรักสุดใจนายฉุกเฉินใช่ไหมครับก็มันก็จะมีแฟนๆรอกันเยอะมากว่าแบบเฮ้ยอยากดูคู่นี้ต่อเนี่ยจริงๆตอนเขียนบทกดดันแล้วแหละแต่ว่าพอเขียนเสร็จแล้วเราชอบอะไรเงี้ยก็โอเคเลยครับก็ค่อยๆหายความกดดันลง
ในระหว่าง อี พี สอง อี พี สามคนเม้นแบบว่าด้านลบแบบว่าเออทำไมอย่างนู้นอย่างนี้เราได้รับ feedback มาตรงนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับ
จริง ๆ มันแบบไม่ว่าจะทำกี่เรื่องเนี่ยมันจะแบบ feedback มันหลากหลายอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือเรารับฟังทุกคอมเมนต์หมดอะไรเงี้ยครับก็ซึ่งถ้าคอมเมนต์ไหนที่เราแก้ได้เนี่ยเราก็ค่อยๆปรับเพราะว่าจริงๆแล้วการตัดต่อ มัน on ไปตัดไปอยู่แล้วเงี้ยเราก็ค่อยปรับเอาอะไรเงี้ย
แปลว่า
ทำให้มันดีขึ้น
แปลว่า feedback ที่กลับมาก็มีผลต่อการที่แบบ
มีผลมากครับเพราะว่าอย่างหลาย ๆ อันเนี่ยอย่างถ้ามีใครเตือนว่าแบบต้องปรับตรงนี้เราก็จะมาพิจารณากันว่าเฮ้ยจริง ๆ เรื่องเราอยากจะเล่าสิ่งนั้นหรือเปล่า ถ้าเราอยากจะเล่าสิ่งนั้นแล้วเราชัดเจนเราอาจจะปล่อย แต่ว่าถ้าบางอย่างที่ควรแก้ไขเราเราปรับแก้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างที่ล่าสุดก้อยโพสต์เรื่องของบทที่ว่าเออคนมองไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
คือพี่ว่าจริง ๆ แล้วมันเหมือนพอเรื่องการสื่อสารเนาะเหมือนแบบว่าพอพอเรื่องสื่อสารแบบพอใครฟังอะไรแบบมันมันฟังแล้วมันไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยจริง ๆ แล้วตัวก้อยเองเขาอาจจะไม่ได้เจตนาแบบนั้นอะไรเงี้ยซึ่งก้อยเขาก็ชัดเจนบอกทางผ่าน story เขา
อ่ะทางพี่ของพี่ของ
พี่พี่มีนพี่
พี่มีนรู้สึกไงบ้าง
ส่งต่อมันถูกส่งต่อมาแล้วค่ะพี่มีน
กดดันขนาดไหนครับมีนค่ะ
กดดันขนาดไหน
ภาระหนักแล้วค่ะพี่
กดดันมากฮะ กดดันมากเพราะว่าบอสทำได้ดีมาก แล้วก็ก็เป็นเรื่องแรกของผมด้วย ที่มารับแบบซีรีส์แบบสเกลเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย ก็กดดันมาก แล้วก็แต่ก็จะตั้งใจทำฮะ
วันที่พี่บอสเดินมาบอกว่าให้ทำภาคต่อ แล้วคือแบบโอ๊ยตอนจบ
ยังไงนะ
ปังขนาดนี้ค่ะ ยกภาระกลับไปแล้วค่ะ
ถ้าเราจริงๆเลยอ่ะตอนแรกที่บอสชวนอ่ะผมปฏิเสธด้วยนะ เออแต่ว่าแต่ว่าอ่ะแต่ว่าก็มีการชวนอีกรอบนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เราก็เลยขอบทอ่านบทบท part แรกมาอ่านแล้วเรารู้สึกว่ามันมันดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยเกิดความรู้สึกว่าอยากจะทำต่อขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเกิดกำลังใจมาทำก็เลยตอบตกลงทำฮะ
ใน part ที่สองนี้ทีมทีมเขียนบทก็ยังมาช่วย support ด้วยไหมคะหรือว่ามีทีมใหม่
ก็มีทั้งทีมที่เป็นคนเดิมมาช่วยฮะแล้วก็มีทีมใหม่เข้ามาเสริมอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้เนี่ยคือเข้าไปดูไหมครับบทภาคสอง
อะไรฮะบอส
มีส่วนเข้าไปปรับบทในส่วนภาคที่สองบ้างไหมครับ
จริงๆจริงๆผมกับทีมอ่ะ ร่างขึ้นมาเพิ่มต่อต่อเองเลยฮะแต่ก็จะมีบอสเข้ามาช่วยช่วยดูช่วยช่วยคอมเมนต์ช่วยแบบตบตบ character อะไรอย่างเงี้ยให้มันให้มันตรงกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ความละมุนของบทจะมากน้อยขนาดไหนสำหรับ อี พี สอง ซีซั่นสอง
ก็ ก็เดี๋ยวรอติดตามดีกว่า
กดดันใช่ไหม
กดดันกดดันมากๆฮะแล้วก็แต่ว่ามันก็จะมีรสชาติใหม่ๆเพราะว่า เรื่องราว part แรกก็อยู่ที่ภูเก็ตแต่ว่า part นี้ก็จะอยู่กรุงเทพมันก็จะมีความอ่า
ความเมืองนะ
อ่าความเมืองอะไรบางอย่างขึ้น
อันนี้เริ่มเริ่มถ่ายทำไปแล้ว
อ่าตอนนี้อยู่ในช่วง pre-pro ฮะกำลังเริ่ม cast นักแสดงเริ่มอะไร
แล้วรสชาติล่ะครับ
เข้มข้นเหมือนเดิมไหม
มันจะเป็นเมืองกรุงขนาดไหนแสงสี
<laughs> ก็ ก็น่าจะมีอะไรใหม่ๆให้ดูอ่าแต่ก็ยังอุบไว้ก่อนแล้วกันไปดูไปไปต่อรอติดตามแล้วกัน
พีบิวกิ้นอยาก
พี่
พี่ก่อนก็ได้ค่ะ
มีถามเลย
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ
ภูเก็ตเราเป็นยังไงบ้าง
ก็เปลี่ยนแล้วดาวภูเก็ตเป็นดาวกรุงเทพแล้ว
เตรียมตัวพร้อม
เตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็ที่จริงมันมันยังอยู่ในช่วง pre-pro ครับมันก็ยังยังไม่ได้มีอะไรเริ่มเยอะแต่ว่าที่จริงก็หลักๆก็ภายในเดือนนี้เดือนหน้าก็จะมีการเวิร์กช็อปกันเรียบร้อยแล้วครับ
มีมีอยากใส่ อะไร
อะไรนะ
ลงไป
นำเสนอ
part สองบ้างไหม
นี่เขาก็ใส่มาแน่นอยู่แล้วไม่รู้ ก็ต้องรอติดตามกันครับที่จริงตัวบทก็ยังมีการปรับแก้อีกเยอะก็ยังไม่ยังเราก็ยังไม่รู้บททั้งหมดเลย
สำหรับพีพอใจแค่ไหนคะกับ
กับกระแสตอบรับที่ได้รับ
part หนึ่งใช่ไหมครับ ก็ที่จริงก็ดีใจมากนะครับเพราะรู้สึกว่า คือเหมือนที่เคยบอกก่อนๆเพราะว่าพวกเราตั้งใจกันมากเลยคือไม่ใช่แค่ตัวพีเองคือทีมงานทุกๆคนอย่างเงี้ยคือเขาตั้งใจคือเขาไม่ได้ทำแค่เหมือนเขาทำงานอย่างเงี้ยครับคือเขาทำเพื่อให้มันออกมาดีที่สุด แล้วพอทุกคนแบบมี attitude ดีๆอย่างเงี้ยด้วยกันแล้วผลงานออกมาดีก็เราก็รู้สึกประทับใจแล้วรู้สึกดีใจแล้วก็ ขอบคุณแฟนๆที่แบบ ชอบผลงานพวกเรา
บิวกิ้นหลายคนถามว่า ทำไมเราร้องไห้ทุกตอนเลยไม่ใช่ อี พี ทุกตอนเลย
ผมว่าคำถามนี้ถามพี่บอสดีกว่า ถามพี่บอสดีกว่า
ก็น้องน้องเล่นแล้วอินไง
อินนี่คืออินมาจากชีวิตจริงหรือว่าอินยังไงคะ
อิน ก็จริงๆขบฏขบฏนะครับใช่ใช่ครับ ก็จริงๆ ผมว่าด้วยด้วย character ด้วยนะ แล้วก็ด้วยด้วยเหมือนกับว่าด้วยบทที่เหมือนกับว่าตัวละครจะต้องเจอในในแต่ละแต่ละ setup ด้วยอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่า ค่อนข้าง พาเราไปอยู่ใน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  emotion แบบนั้นอะไรเงี้ยบ้างครับผม
แล้วพอ feedback ที่กลับมา อี พี หนึ่งรู้สึกเอ้ยซีซั่นหนึ่งรู้สึกยังไงบ้างเรา
โอ้จริงๆจริงๆดีใจมากครับเพราะว่า อย่างที่บอกคือมันมันเหมือนตอนที่ถ่ายมันก็ก็เหนื่อยมากครับแต่ว่าพอพอเหมือนกับว่าพอมา พอมัน on ไปแล้วเราเห็นไปแล้วมันมันก็หายเหนื่อยนะมันก็ทำให้ อย่างอย่างที่พูดบนเวทีเลยมันเหมือนเราเราอยากกลับไปกลับไปออกกองไปไปไปทำมันต่อไปไปสานต่อมันอีกอะไรเงี้ยครับผม
โอเคค่ะ
ฝาก
ให้ฝากให้ฝากโปรเจกต์
part สอง
มีนาเลยนะคะ
เชิญชวนดู part สองต่อเลยครับ
เอ่อจริงๆก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่มาดู part หนึ่งนะคะแล้วก็ขอฝากติดตามดู part สองบน LINE ที วี เท่านั้นนะคะ เริ่มวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
พี่บอสมีอะไรฝากไหมครับ
ก็ฝากพี่มีนด้วยนะคะ ให้กำลังใจพี่มีนด้วย
จะฝากพี่บอสไหมครับ
มีอะไรฝากถึงพี่บอสไหมคะ
ช่วยด้วยนะครับ
โอเค
โอเคค่ะ เดี๋ยว